คนที่เกิดวันที่เท่าไหร่จะหมดหนี้ใน 1-2 ปีนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่จะมาทำนายเป็นวันนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกว่าใครที่เกิดในวันนี้นะฮะเลขที่เท่านี้ ใน 1-2 ปีนี้คุณมีเกณฑ์จะหมดหนี้หมดสิน มีเกณฑ์จะได้เงินก้อน มีเกณฑ์จะได้บ้านหรือรถ อันนี้ชัดเจนนะครับคอนเฟิร์มเลยนะครับ ชีวิตจะผ่านพ้นจากอุปสรรคความเครียดในเรื่องของการเงินได้อย่างมากเลยทีเดียว อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ อยากรู้แล้วก่อนอื่นฝากกดแชร์ก่อนเลย ฝากกดติดตามด้วยนะ ตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับกำไลหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับ และด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆ รวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ สามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะฮะในคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักเข้ามาในข้อความทางเพจเรียบร้อยเลยนะฮะว่าสนใจจะบูชากำไลเรียกได้ว่าทั้งคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักข้อความมาผมจะตอบกลับไปหาท่านมีราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับตามหลักกาลโยคแล้วก็ตามหลักของทักษะแล้วก็ตามหลักของการโคจรดวงดาวเนี่ยเมื่อมารวมกันแล้วนะครับต้องบอกว่าในปี 67 ถึงประมาณ 68 เนี่ยนะครับเลขที่ดีคือท่านที่เกิดในวันที่ 3 ท่านที่เกิดในวันที่ 5 ท่านที่เกิดในวันที่ 6 เกิดในวันที่ 8 9 13 15 16 18 19 24 26 30 และ 31 ครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่เกิดในเลขเหล่านี้วันที่เท่านี้ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนหลุดพ้นรอดพ้นแน่นอนครับ อันนี้คอนเฟิร์มเลยนะครับเลข 3 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เลข 13 เลข 15 16 18 19 24 26 30 31 ใครเกิดวันเหล่านี้ท่านจะหมดหนี้ใน 1-2 ปีนี้ และถ้าหาความมั่นใจนะครับสำหรับการปกป้อง แนะนำว่าใส่กำไลkritconfirmของผมได้เลยนะฮะมีคาถามหามงคลถึง 11 บท แล้วสัญลักษณ์ 12 ราศีคุ้มครองดวงชะตาทั้ง 12 ราศีจัดสร้างตามหลักโหราศาสตร์แล้วก็พุทธเวทอย่างครบถ้วนชัดเจนจริง ๆ เลยตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับรับประกันว่าดีแน่นอนทีเดียว